ได้ ค่ะต้อนรับนะคะ YouTube นะคะทาง YouTube ก็รับชมเป็นรายการดูดีมีสไตล์กับแหม่มภาวดีนะคะสนับสนุนโดยแป้งดารานะคะกันน้ำกันแดดตลับหนึ่งใช้ได้3เดือน4ตลับนะคะ1ปีเต็มๆไม่ต้องไปปวดหัวว่าจะซื้อสั่งได้ที่ไหนหรือว่ามันจะหมดไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็ใครที่ชอบไปนวดใครไปทำอาหารร้านอาหารใช้แป้งของเราแล้วคุณจะ love ลองใช้เพราะสินค้า ทำใช้เองสินค้าทำใช้เองไม่มีขายตามห้างเพราะว่าดิฉันผลิตเอามาใช้ให้ตัวเองทีนี้มีแต่คนทักว่าทำไมหน้าใสจังก็เลยเอามาแบ่งคนรอบข้างเอาให้ neighbor ไว้ใช้
เคยรู้บ้างไหม
เพลงที่ฟังนี่คือเพลงแม่นะคะแต่งโดยอาจารย์มนต์มิ่งขวัญนะคะ เดี๋ยวจะเอาตุ้มหูคู่นี้ให้ดูตุ้มหูคู่นี้เป็นตุ้มหูมุกแท้เลยนะ
วันแม่เจียนตา
ให้ดูก่อนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทาง YouTube ดูก่อนนะนี่เป็นมุก สวยไหมจ๊ะ นี่
แม่เฉียดความ
เอามาแต่งด้วยนิลสวยไหมเอ่ยเนี่ยไข่มุกแท้นะคะ แล้วก็เข็มกัด ตัวนี้เงินแท้หมดเลยนะ อันไหนแท้เราจะบอกแท้จะไม่มีการ โกหกกันนะคะ
หยุดฟังกันก่อน
นี่ เดี๋ยวโกหกเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ตะรอนยอกย้อนชื่นแช
เห็นไหม สวยนะคะ setting เงินแท้หมด สวยมากรอเจ้าของมารับอยู่นะ
เอาความรักของแม่ วัยเด็ก
ทีนี้เอาให้คุณผู้ชมทาง Facebook ชมใกล้ๆ
เราทิ้งห่างไกล
เห็นไหม ก็พอดี ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ เข้ามาเป็นเซตนะคุณมีแหวนด้วยแหวนอยู่หน้าจอไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่า พยายามจะพัฒนาให้ซูมเข้ามาใกล้ๆ ใกล้เกินไปก็ไม่เห็นเนาะ พูดถึงเรื่องใกล้เกินไปมีเรื่องละคร มีนิยายให้ฟังอาจารย์โอ สมมติเรามีสามีภรรยาเนาะ ภรรยาสวย อยู่ใกล้ทุกวัน ภรรยาดีอยู่ใกล้ทุกวันไม่รู้ มันก็ไม่ต่างเมื่อกี้เนี่ยพอดีเอาเครื่องประดับมาโชว์ก็เลยได้ไอเดีย ความดีของเขานะมันใกล้เกินไปดูสิคุณผู้ชม มันใกล้เกินไปมองเห็นความดีไม่เห็นเลย พออยู่ใกล้ๆห่างๆนี่เห็นเลยโอ้ปิ๊งสวยเห็นไหม นี่แหละ บางครั้งเราต้องหนีไปไกลๆ เขาจะคิดถึงเรา ลองดู ไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าแฟนไม่ว่าใคร เวลาอยู่ใกล้เขาไม่ให้คุณค่าเราอ่ะ เห็นประจำอะไรเงี้ยพอเราห่างไกลนะเขาจะคิดถึงแล้วจะนึกถึงอะไรความดีที่เราทำไว้กับเขาเห็นไหมพออยู่ใกล้มองไม่เห็นความดีเราไง จริงปะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องอยู่ไกลๆบ้างเมื่อกี้เนี่ยเลยได้ไอเดีย พอเราซูมเครื่องประดับใกล้ๆมองไม่เห็นเบลอน่ะ พอเราไปไกลๆกลับเห็นเห็นไหม สวัสดีค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตใส่แว่นนะคะคุณผู้ชมอายุขนาดนี้ต้องใส่แว่นค่ะ สวัสดีค่ะคุณจงรักสืบสายสวัสดีค่ะ คนขายยิ่งสวยอุ้ยขอบพระคุณค่ะ กินข้าวกับน้ำพริกสิคะหนูก็เลยสวยค่ะ หนูเป็นนางงามหนูก็เลยก็ขอสวยหน่อยนะเวลาใครถามทำไมหนูสวยจังตอบสั้นๆเลยอ๋อหนูเป็นนางงามค่ะ ตบหน้าซะเลยก็บอกโอ้ย ก็สนับสนุนกันนะคะก็เราก็จะเดินทางแหม่มจะเดินทางไปเมืองไทยกลางเดือนหน้านี้นะคะก็ไปอยากเจอแหม่มก็ไปเจอกันที่วัดป่าหนองแซงนะคะและจะไปร่วมทำบุญ ถวายเงินนะคะซึ่ง ตารางวาละ500 บาทแต่ที่อเมริกาแหม่มขอเป็น15เหรียญก็แล้วกันอยากทำ10ตารางวาก็เท่าไหร่ล่ะ150เหรียญใช่ปะ ไม่เอาเป็นว่าแล้วแต่ศรัทธาก็แล้วกันแต่ว่าอันนี้บอกคร่าวๆให้เป็นไอเดียว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ก็สามารถฝากเราได้นะคะเงินทุกบาทนะมันไม่พอหรอกมีแต่หนูจะเพิ่ม <laughs> มีแต่หนูจะเพิ่มไม่พอหรอกมีแต่หนูจะเพิ่มนี่แหละนะคะ เพิ่มจะเป็นคนต่อยอดนะคะ เดี๋ยววันนี้มีเพลงให้ฟังไหมมีสิ ไม่มีได้ไงต้องมีสินะคะ แต่คงต้องใช้เพลงตัวเองเพราะว่าร้องเพลงมา 2-3 วันรู้สึกโดนลิขสิทธิ์เขาบอกเขาแจ้งมา ก็เลยเอาเพลงตัวเองนี่แหละเนาะ พอไม่พอก็อดฟังหน่อยก็แล้วกัน ลูกสาวแม่
ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน
เป็นจังสี
ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน
ชุดนี้ก็ปล่อยนะ ปล่อยนะ อันนี้เป็นแฟชั่นไม่ใช่ของจริงนะแต่มันชอบเพราะว่าใส่แล้วมันหน้าเด้งดี
แม่สวยลูกก็เลยสวย คนงงงวยแรกพบแรกยน
ความยาว 24 นิ้ว
ลูกไม้
ใส่ได้ทั้งสองแบบทั้งโชว์ตรงนี้แบบว่ามันเข้ากันก
หล่นไม่ไกลต้น ลูกไม้หล่นไม่ไกัลต้น
บแหวนจริงเราไง
คนชมหน้าสนทุกคนพี่น้องลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน
เนี่ย เดี๋ยวขอแหวนพวกนี้มาใส่หน่อยสิ
ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน
เห็นสร้อยอยู่หน้าจอไหมคุณเจ้าขาสร้อยอยู่หน้าจอ
คนที่สวยดีน่ามอง
สร้อยที่อยู่หน้าจอเป็นมุกนะคะสีเทานะคะเป็น setting เงินนะคะมาเป็นเซตเลย มีต่างหูด้วย
ก็งามทุกคนเปิดใจให้สน
มีแหวนนะคะ ดูไว้ค่ะเป็นไกด์ไลน์เวลาวันเกิดเพื่อนนะคะให้นึกถึงแหม่มนะคะที่อยู่อเมริกานะคะ อยู่เมืองไทย ไม่ต้องเลย สอนสนลิขสิทธิ์ให้เฉพาะคนต่างประเทศนะคะ แหวน
คนสี่คนห้างาม
ทาง YouTube ดูด้วยนะจ๊ะ
ไม่คล้ำผิวบางข้างงอน
สวยเนาะ
มาจองมากมายหลายคน คนมาจองมากมายหลายคน
จังสี่ทุกคนและเป็นจังสี่ทุกคน อ่ะ YouTube ดูด้วย2ช่องเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะวางไว้นี่ มองเห็นไหมเอ่ย
ทุกคนลูกสาวแม่นี่เป็นจังสี่ทุกคน
มาเป็นเซตเลยนะทั้งต่างหูด้วย
คนที่สวยดีน่ามอง
กับคนรองก็สวยน่ามองเป็นรูปดาว
คนที่สามก็งาม
เป็นรูปดาว
คนที่สามก็งามคน
เปิดใจให้สนให้คนมาจอง มีแหวนวงนี้จะให้ดู
ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสี่ทุกคนลูกสาวแม่นี่เป็นจังสี่ทุกคน
เห็นชัดไหมเอ่ย
แม่นี่เป็นจังสี่ทุกคน
สวยเนาะเป็นเงินแท้นะคะมุกแท้นะจ๊ะ ไซส์8นะ รู้สึกขยายได้นะเราไม่ปิดเราเปิด เห็นชัดเจนไหมสวยมาก
คนมาจองมากมายหลายคน คนมาจอง
เหมาะเป็นของขวัญนะคะ
จังสี่
อ่ะให้จอนี้ดูมั่ง
ทุกคน
มองเห็นไหมเอ่ย นี่สวยไหมเอ่ย ดูไว้บางครั้งตอนที่มีเวลาเอามาให้ชมก็อยากให้คุณผู้ชมได้ชมไว้นะคะ เพลงที่ฟังนี่เป็นเพลงแหม่มเองนะ กดไลค์กดแชร์หรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะเห็นสินค้าอะไรส่งข้อความมาทางหลังไมค์เดี๋ยวแหม่มไปดูซิทำไมโทรศัพท์มีไว้เครื่องหนึ่งเดี๋ยวนะ อึบ อึบอึบอึบ บางท่านก็ไปงานเสร็จแล้วตอนจะนอนก็อย่าลืม แวะมาดูนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ละออ ขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะ จ้ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้นะจ๊ะเอาสีอะไรคะบอกได้เลย
More answers, I just don't. You're doing great right now. Thanks. That one felt good.
แม่บงเอ้ยแม่บงแม่บงเอ้ยอลิสนา ดูรายการหนูอยู่บอ นี่ <laughs> น่ารัก คิดถึงทุกคนเลย เดี๋ยวค่อยตอบ <laughs> ถึงเวลาละเดี๋ยวจะเอาเจ้าแม่มุกมาให้ดู นางพญามุก เอ็นเป็นเอ่ย สวัสดีไกลไป น้ำแต่น้อง ดูไปพร้อมกันจะได้ดูครั้งแรก สร้างว่าไปก็อยู่กัน ขนาดน่าจะ13มิลนะคุณผู้ชม น่าจะ13มิลสวยมาก จะออก ม่วงอ่อนจะออกม่วงอ่อนสวัสดีค่ะอาจารย์สุรักษ์สวัสดีจ้าสบายดีนะคะอาจารย์ Happy birthday อาจารย์เจอกันนะเดี๋ยวไปทานข้าวกัน ปีนี้ทานที่ไหนดีอาจารย์ลงเรือไหวไหม ไปทานข้าวที่เรือ อาจารย์วันนั้นน่ะตรงกันกับวันที่คุณแม่เสียนั่นน่ะแต่หนูยังไม่ทำบุญจะไปทำบุญวันรุ่งขึ้นค่ะที่แถววัดกรุงเทพนั่นแหละ คุณผู้ชมมาชมกันเลย สีม่วงสวยมากนะคะคุณผู้ชม17นิ้วนะคะสวยมาก เม็ดกลาง 13-14 มิลนะคะ เป็นมุกน้ำจืด จากภูเก็ต รอเจ้าของมารับอยู่ คุณสุภาพบุรุษภรรยาวันเกิด นึกถึงหนูแหม่มโทรหาปรึกษาอยากได้ยาวสั้นโทรปรึกษา อีกช่องหนึ่งทาง YouTube ดูด้วยนะจ๊ะ ขอไลฟ์สด2ช่องเลยนะคะเพื่อให้ไม่การเสียเวลา นี่ TikTok ไม่ได้เล่นนะคะเล่นไม่เป็น เสียงเพลงดังไปไหมเสียงพูดดังไปไหม ช่วยแจ้งสัญญาณด้วย Mam TV USA พยายามจะพัฒนาให้ดูเป็น แบบสบายตาแล้วก็ชมแล้วสบายใจนะคะ อยากชมอะไร มาคุยกันนะคะเราจะไปเที่ยวไหนเราจะไปอะไรที่ไหน มาคุยกันขออนุญาตใช้ทางสื่อ ให้มีความหมายใช้ให้มีประโยชน์ ใช้ให้มีคุณค่านะคะเอาตัวนี้แหละ เขา มันไปยุคนี้มันไปแบบนี้แล้วเราก็ต้องไปตามยุคเนาะ พร้อมส่งนะพร้อมส่งนะ อยากได้แบบไหนเดี๋ยวมาดูหน้าจอซิมันสวยแค่ไหน สวยมากมันจะเป็นม่วง จะบอกยังไงดีอ่ะ ม่วง ไม่ม่วงจ๋า เป็นม่วงช้ำๆเป็นแบบ สีหน้าจอแบบไหนเป็นแบบนั้นเลยคุณผู้ชม ไม่มีเพี้ยนกล้องตัวนี้มันจับออกมานี้ แบบจริงเลยนะคะ จริงเลย สีแบบไหนหน้าจอแบบไหนสีตัวจริงแบบนั้นเลยไม่มีเพี้ยนนะคะไม่มีเพี้ยนเลยนะคะ น้องแหม่มเป็นไงบ้างทางนู้นหนาวไหมอยู่เนี่ยวันนี้อากาศโอ้โหแบบฝนตกใช่ป่ะ แล้วก็รอฝนให้มันพลางลงมาลงหน่อยก็เลยเอาไปตัดหญ้าหน้าบ้าน พอเราออกไปปั๊บแสงแดดจ้าฟ้าเปิดเลยทีนี้ก็ลุยเลยก็เลยแบบ ไปเป็นชาวสวนเลยรับจ็อบ นี่ อาจารย์สุรักษ์เป็นยังไงบ้างหนูพยายามโทรหาอาจารย์หลายรอบอยู่นะจะถามว่าเป็นยังไงบ้างสุขภาพแข็งแรง คุณจงรักสืบสายนี่อยู่ตรงไหนเอ่ยมันจำไม่ได้ใช่เป็น คณะลูกศิษย์หลวงปู่เสนหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าใช่ส่งหัวใจมาหน่อยเร็วบางทีหลายรับมันจำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่อาจารย์โอนี่จำได้พี่น้อยจำได้เลยคำนี่จำได้นะคะ ตอนนี้ สามทุ่ม49 วันที่ 28 นะคะใครที่เป็นแฟนคลับแหม่มนะคะเดี๋ยวไปร่วม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่วัดลาวที่แคนนาวิกนะคะเมืองทริซิตี้พาสโกนี้ ไปพ้อกันได้พี่น้องเด้อไปม่วนไปยิ้มไปหัวเราะไปร้องเพลงไปเต้นรำไป เลือกประธานวัดคนใหม่นะคะไปร่วมกันตรงนั้นไปสนุกสนาน1ปีมีครั้งเดียว อันไหนที่ไม่ดีทิ้งมันไปปี24ปี25นี้เป็นเขาบอกปีชงปีมะเสงนี่มันเกิดปีมะเสงคาบมาลงนะคะ เขาไม่แล้วก็สายมูเนาะสายมูแล้วก็ ดูไว้ก็ไม่เสียหลายนะคะก็ระวังระวังไว้เขาบอกว่า เป็นงูพิษ ระวังนะจ๊ะงูพิษ ตายละ แต่คนที่น่ากลัวที่สุดคือปีเสือนะเขาบอกปีเสือน่ากลัวนะปีหน้าเนี่ย ดูทีวีเมื่อวานไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อมันก็อยู่ที่เรานะคะหรือที่เราคิดดีทำดีมันก็ไม่ดีเองนะคะเราไม่คิดร้ายกว่าใครจริงไหมอาจารย์เนาะ เราไม่คิดร้ายกับใคร เราหากินของเราไป มีบาทก็ใช้บาทนะคะไม่ต้องไป ชื่นชมเขาหรอกเขามีเงิน100 ล้านก็ช่างเขาเถอะถามว่าเขามีเงิน100 ล้านเขาจะมีความสุขเหมือนเราไหมเนาะเพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตให้มีความสุข ออกกำลังกายอยากไปไหนไป เพราะฉะนั้น ทำแบบนี้แหละ เนาะ เฉพาะตัวเองอยากกินก็ซื้อมากินอร่อยอยู่คนเดียวนะคะ คิดบวกไม่คิดลบถ้าคิดลบแล้วปวดหัวเหนื่อยด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้ก็เอาเครื่องประดับให้คุณผู้ชมนะคะชมหลากหลายก็คุยกันไปนะคะนี่ชีวิตต่างแดนนะเนี่ย อาจารย์วันนี้หนูก้าวผมด้วยหมอนนะเนี่ย จะได้ไหม วันนี้วันเสาร์หลายคนก็ไปปาร์ตี้วันนี้มันไม่ไปมันเก็บตัว จะเอาไว้ไปสนุกวันที่28นะคะ แล้ววันที่29นะคะเป็นวันพระสุดท้ายของเดือนปีนี้นะคะแหม่มก็จากบ้านแหม่มประมาณ17นาทีก็จะไปวัดไทยนะคะ วัดไทยลิสแลนด์นะคะ จะไปวัดไทยนะคะก็คือพรุ่งนี้วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์วัดไทยที่แถวบ้านแหม่มเขาก็จะมี ใส่บาตรจะลองไป ไม่เคยไปครั้งแรกครั้งที่สองนี่จะไปนะคะแล้วก็เป็นพระอีสานด้วยก็เนี่ย เราศาสนาพุทธทิ้งวัดไม่ได้อะคิดถึงแม่แล้วก็อาศัยพระสงฆ์ฉันข้าวให้เราบุญก็จะไปถึงแม่เรานะคะก็อย่าลืมนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาขอร่วมนะคะสร้างถนนเพื่อจะเข้าไปกราบพระใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานีและก็ยินดีต้อนรับตอนนี้พระใหญ่เราเสร็จสมบูรณ์แล้วฉลองไปเมื่อวันที่6วันเกิดหลวงปู่ลูกศิษย์ลูกหาก็ บวชกันเยอะเลยน้องแหม่มไปไม่ทันนะคะเนื่องจากว่าติดภาระ ที่อยู่อเมริกาเพราะว่านัดหมอนี่ทิ้งไม่ได้สวัสดีค่ะคุณเวเรืองรองนะคะสวัสดีค่ะสบายดีนะคะนี่เจ้าของวงนะคะ ดนตรีนะคะสบายดีนะคะปีใหม่ไปเที่ยวไหนคุณพี่พี่อ้อย คิดถึงหนูไหม คิดถึงยามอยากสวยใช่ไหมล่ะตอนก้าวผมใช่ไหม คิดถึงกันทุกเวลานั่นแหละก็มีโอกาสเจอกันค่ะพี่ เห็นติดตามอยู่นะติดตามอยู่ติดตามอยู่ วงดนตรีอะไรนะคีตาใช่ไหมพี่จำไม่ได้ละ วาลตี้ วาลตี้กีตาร์จะไม่พิมพ์มาหน่อย ใครที่อยู่แถบ LA นะคะ อยากจะได้วงดนตรีของพี่เขาไปคาราโอเกะนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะใจบุญด้วยขนมปังปาตั้งโกอร่อยมากเพราะเราเป็นคู่กันนี่เพราะเราเป็นคู่กันไปไหนไปด้วยกันสุดยอดเลยนะคะ ฝาก say hello พี่ชายหนูด้วยนะ พี่ทอมนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ แป้งหมดหรือยังพี่ ถ้าแป้งไม่หมด แป้งหมดอย่าลืมสั่งหนูด้วยนะคะ ค่ะ ออกสองช่องเลย สัญญาณเป็นยังไงมั่งยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวขออนุญาตดู สบายดีเด้อสาวแม่น้ำโขงไทยบ้านหม้อนี่ไทยบ้านหม้อกับวอไทยพวนในบัดนี้นะ มาไหมสิไปเว้าภาษาอย่างได้เบิดแหละ อยู่สิเว้าบ่เนาะแม่นบ่เอ้ย ลืมอะไรลืมได้ ลืมตาก็ลืมได้ อย่าลืมรอยเท้าตัวเองว่าอยู่มาจากไหน ค่อยเป็นคนไทยพวนเด้อสาวไทยพวน ศรีเชียงใหม่บ้านหม้อ แต่คุณพ่อคนเทพค่ะ เด็กเทพค่ะ แต่คุณย่าอินเตอร์เดียค่ะ <laughs> คุณแม่อีสานจะหน้าตาลูกอะไรแบบนี้นะคะ แต่หม่อมย่าเป็นอินเดียจ้ะ ปู่เป็นจีนค่ะ เขาบอกว่าจปรโอกุ้ยคบไม่ได้ ไม่จริงค่ะ เรื่องผิวอย่ามาวัดกัน นี่ บักใจเป็นมาวัดกันโลด เมนบ่เอ้ย <laughs> พรชนก ขอมีความสุขกับใช้แป้งดารานะคะ ใช้ดีไหมคะเนี่ย ใช้แป้งดาราจะสวยวันสวยคืน บอกได้เลย ไม่มีขายตามห้าง ขออนุญาตเช็คเสียงหน่อยนะจ๊ะ จะอยู่กับคุณผู้ชมนะคะ ถึงเวลา ตอนนี้3 ทุ่ม 4 ทุ่ม วันนี้ออกรายการไว เพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านบอกว่า ทำไมออกดึกจังเลยพี่จะนอนแล้วนะคะ ขออนุญาตเช็คก่อนนะว่า สัญญาณเป็นยังไง คุณจงรักเนี่ย เดี๋ยวนะแหม่มดูก่อนนะแหม่มเคยคุ้นๆนะคุณจงรัก จงรักอยู่ที่ไหนเอ่ย เวอร์จิเนียหรือเปล่า คุณจงรักอยู่ที่ไหนเอ่ย จำไม่ได้ น้องเมลินดาเอ้ย เดี๋ยวดูซิ จะดูว่าสัญญาณ
ทางหลังไมค์ เดี๋ยวมันไปดูซิทำไมโทรศัพท์
อ๋อ โอเค ได้อยู่ เสียงมาอยู่ ก่อนเข้ารายการวันนี้มีคุณผู้ชมแท็กมาถาม ทางฮิวสตันที่ซื้อแป้งดาราไปแล้วน้องแหม่มนะเขาซื้อขนตาเป็นแม่เหล็กไปแล้วเขาใช้แล้วแบบดึงออกแล้วมันเสีย คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟัง ขนตาเป็นแม่เหล็กเนี่ยเวลาเราซื้อมามันเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ปะ ในกล่องเขาจะมีตัวเนี้ยเปิดออกมาวันนี้มันใช้นะ สบายสบายไม่หนักนะคะ เขาจะมีเป็นโค้งแบบนี้เจ้าค่ะ เอื้อย เอื้อยเอื้อย เอื้อยทางฮิลตันเบิงเด้อนี่เด้อนี่ เห็นไหม มันจะมีฝั่งหนึ่งนี้โค้ง45องศาฝั่งนี้โค้งแค่30องศาเห็นไหมมันจะมี2อัน เอาตรงไหนดีนี่มันจะมี พอคุณเปิดมานะคะดีเหมือนกันแหม่มชอบนะสิ่งไหนที่มาติกันเนี่ยเราชอบเพราะเราจะได้แก้ไข ถ้าชมหมดสิทธิ์เลยเพราะชมแล้วจบข่าวไงอุ้ยดีจังจบไม่มีอะไรมาคุยเลยทีเนี้ย <laughs> โอเคดีมากค่ะ ดีมาแชร์นะคะเวลาคุณแกะนะคะแกะมาแบบนี้ ให้จับตรงนี้ เห็นไหมคะมันจะมีที่จับ เห็นไหมให้จับตรงนี้มันจะมีวิธีจับอยู่ แล้วดึงพลาสติกที่ครอบ cover อยู่นี้ออก เอื้อยแอนนาทางจอร์เจียเบิ่งน้ำเด้อเอื้อยเด้อ นี่เบิ่งไปน้ำกัน ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่ายันยันแปลว่าอะไรหนูแหม่ม <laughs> เอื้อยพรชนกหัวขวนยันแปลว่ากด ใช้ด้านที่โค้ง 50% เนี่ยกดเข้าไป เห็นไหมดูใกล้ๆมองเห็นไหม เอาอย่างนี้ดีกว่ากดเข้าไปโค้งตรงตาเนี่ยกดเข้าไป กดเข้าไปลึกๆกดเพื่อให้มันเด้งขึ้นมาเพราะว่ากาวที่ติดขนตาอยู่ในตานี้เป็นเส้นดำๆเนี่ยเป็นกาวแม่เหล็กเนี่ยเขา อัดมาด้วยเครื่องมันจะติดกับพลาสติกมันจะแน่นแต่ทีนี้เราไม่รู้ลืมไปเราดึงออกมันก็เลยเสียไงอย่าให้โดนเนื้อจริงเราถ้าโดนเนื้อจริงแล้วปั๊บมันติดเลยเพราะมันเป็นแม่เหล็กปกติแม่เหล็กมันจะติดเป็นแบบ เหล็กเป็นแม่เหล็กดูดกันแต่อันนี้เนื้อต่อเนื้อมันดูดกันไง เป็น หัตถกรรมที่แบบใหม่ดีมาก โค้งเข้าไปตามรูปตาแล้วกดลงกดลงแล้วคุณใช้ตัวนี้เกลี่ยขึ้นมาเลยมันก็จะออกนะคะ แล้วทีนี้ ทำไมเขาถึงทำสองโค้งนี้เป็นคำถามที่มีความรู้กับสตรีมากเลยขอบคุณมาก โอเคนะตรงที่มันโค้ง 50% เนี่ยเอาไว้ตอนออกจาก กล่องที่เขาอัดมาจากโรงงาน ส่วนโค้งที่ 20% หรือ 30% เนี่ยไม่โค้งมากว่างั้นเถอะเอาไว้ตอนเก็บ เพราะตอนเราเก็บตาพวกเรามันกว้างแล้วไงเอาใส่แล้วเราก็โค้งไปอย่างเงี้ย แค่นั้นเองใช้ได้10ครั้ง20ครั้งก็ไม่พังนะคะต้องขออภัยความผิดแบบเองไม่ได้บอกคุณ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้ใหม่ แล้วใช้เสร็จ ไม่ต้องครอบก็ได้นะคะไม่ต้องครอบก็ได้ แต่ถ้าครอบก็ดีเหมือนกันแต่ไม่ต้องครอบดีกว่านะคะเสร็จปั๊บ ตรงในกล่องมันก็จะมีร่องของมันนะคะ ใส่ร่องเข้าไปเห็นไหม เนี่ย อันนี้เป็นสินค้าใหม่ของ ตระกูลดารานะจ๊ะเนี่ยสินค้าใหม่ เนี่ย เราทำแค่3เบอร์เบอร์ที่มันใส่วันนี้เป็นเบอร์3นะคะเบอร์เมื่อวานเนี่ยเบอร์4โอ้โห มองมาเห็นแต่ตา เห็นตาแต่อยู่5แยกเลย <laughs> อันนี้เป็นธรรมชาติสังเกต 4-5 วันมานี้มันจะแต่งหน้าไม่ซ้ำกันนะคะคือเป็นการบ่งบอกให้รู้ สุภาพสตรีเราสวยได้หลายแบบ อารมณ์สุภาพสตรีเนี่ยมีหลายอารมณ์ วันนี้ฉันอยากหวานแหววก็หวานเยิ้มเลย วันนี้ฉันอยากเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ให้มันสุดๆเห็นไหมเพราะฉะนั้น เราสวยด้วยมือเราค่ะ มันจะเหี่ยวย่นก็ช่างมันยังไม่ผ่าตัดยังไม่เสริมยังไม่ถึงขนาดนั้น แค่เลข6ยังไม่ต้องการ เมื่อวานก็ไปเห็นคลิปที่เขาผ่าตาผ่าอะไรถามว่ากลัวไหมกลัวนะกล้าไหมไม่กล้า บางคนก็บอกว่า น้องแหม่มทำไมยังย่นจัง ธรรมชาติ ธรรมชาติอ่ะเป็นว่า รับทราบนะคะ ขนตาเนี่ย ขนตาไปไหนละ ดีแล้วล่ะที่ สนใจแล้วก็มาคุยเขาเรียกว่า สวยต้องปรึกษานะคะน้องน้อยจากนิวซีแลนด์บอกว่าพี่แหม่มขอเปลี่ยนชุดจากดำเป็นสีอื่นได้ไหม เยี่ยมต้องบอกว่างานอะไรเลยพี่จะดีไซน์ให้เนี่ย สบายดีเอ้ยคิมเอ้ยสบายดีเด้อหรือว่าแม่คิมบ่อีแม่คิมจอร์เจียแม่นบ่แม่ถ้าแมนของหัวใจดูแม่ อ่ะแม่จ๋า แม่นแม่คิมบ่ แม่คิมทางจอร์เจียแม่นบ่แม่ถ้าแมนอยู่ส่งหัวใจลุงนุโป้ก็ได้มาให้ลูกแน่ จะได้รู้ว่าคุณแม่ดูหนูอยู่เนาะแม่คิมต้องแม่คิมแน่ๆเลย วันนี้หม่ำใช้ลิปสติก สีแดงส้ม ไม่มีออก โปรโมชั่น สั่งแป้งดาราส่งให้ อีแม่บงบอกว่าอีหลาเอ้ยอีหลาก็ฮู้ว่าแม่น่ะจะถูกจะแทง จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนจัดไป อีแม่ส่งถึงที่เลยนะคะ มีอะไรอีกจะให้โชว์วันนี้ ก็คุยกันเรื่องเครื่องประดับเนาะคุยกันเรื่องความสวยความงามอ๋อเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้เป็นสินค้าใหม่ของเรา ตัวนี้เบอร์4คุณผู้ชมสวยมากที่ใส่ตลับสวยสวยหรูเก๋เนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ครั้งเดียวแล้วเมาเหล้าแล้วดึงออกทิ้งไม่ใช่นะมันเป็นผมธรรมชาตินุ่มใส่แล้วไม่หนักตาสบายมากขอให้คุณ เพียรหรือว่าใจเย็นนิดนึงเวลาดึงออกเป็นระเบียบดึงออกแล้วเก็บเอาไว้แค่นั้นเอง แล้วดึงแล้วบางคนแถว LA น่ะ เสร็จแล้วก็ไปติดไว้ตรงกระจกหน้าห้องน้ำไม่ใช่ผิดมันมีร่องของมันอยู่ถ้าเราน่ะใส่เป็นโค้งเป็นระเบียบนะเราจะได้ใช้ได้หลายครั้ง10ครั้งเนี่ยนี่มันใช้มา20ครั้งแล้วยังไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นปะ เนี่ย เห็นปะ เบอร์นี้สวยสำหรับใช้ตอนกลางคืนนะคะเนี่ย พร้อมตลับเก็บเอาไว้นะคะมีกระจกให้พร้อมนะคะ อีกเบอร์หนึ่ง คุยเรื่องเฟื่องเรื่อง ขนตานะคะ ก็เอาประสบการณ์ที่เราแต่งหน้าเจ้าสาวนี่แหละมาใช้ตัวนี้สำหรับผู้หญิงที่ตาไม่ใหญ่มากแล้วก็ชอบธรรมชาติ ตัวนี้สวยมากตัวนี้ขายดี ที่จะบอกเคล็ดลับนิดหนึ่งนะเวลาคุณแต่ขนตาแล้วเนี่ยคุณสามารถมัสคาร่าเอามัสคาร่าที่ต่อขนตาของเรานะคะปัดเข้าไปเลย มันจะทำให้เนียนแล้วก็ธรรมชาติมากนะคะวันนี้สังเกตคิ้วแหม่มหางคิ้วดูดีๆนะวันนี้แหม่มใช้ดินสอสีดำ นะคะ เนื่องจากวันนี้ใส่สีแดง และขอบดำอีกต่างหากกางเกงดำอีก ถามว่าผมแหม่มแดง ถามว่าถ้าแหม่มจะทาสีน้ำตาลทาได้ แต่หน้ามันจะไม่เด่น หน้ามันจะไม่จ้าบมันจะไม่ชาร์ป เราก็ต้องเอา คิ้วสีดำนะคะใส่หางคิ้ว หน้ามันจะคมผ่านไปนี่บาดคอเดินไปนี่เจ็บปวดเลย แม่นวะแม่แล้วเนาะนี่เห็นไหม เนี่ย แล้วมันมีเคล็ดลับอีกนะเวลาเราใส่ขนตาปลอมโอ้ยคุณผู้ชมเจ้าขา เมื่อกี้ก่อนทำรายการก่อนจะเข้ารายการมันลองจับเวลาตัวเองแต่งหน้านะ16 นาที ถือว่าเร็วนะ16 นาที ทาแป้งดาราตึ๊บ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  เขียนคิ้วเขียนตา แล้วใครก็จะบอกทำไมถ่ายรูปสวยยอมรับว่า แหม่มทำไฮไลท์จมูก แต่จมูกของแท้ไม่ได้ทำนะหลายคนแท็กมาถามหลังไมค์ไม่ใช่แอบไปทำจมูกเลยทำไมโด่งคมจังหนูมันมีเทคนิคการแต่งหน้านะคะเนี่ย ทำให้จมูกเราโด่งเห็นปะ เวลาถ่ายรูปหรือว่าเข้ากล้อง สังเกตดาราศิลปินนักร้องเนี่ยเวลาเข้ากล้องเขาก็จะไฮไลท์จมูกผู้ชายก็ไฮไลท์ค่ะ ทำให้หน้าคมเพราะฉะนั้น เราสวยได้แต่งได้นะ ถามอาจารย์สุลักษณ์สิ เจ้าแม่ หม่อมย่า วง